SanMinifarm สวัสดีครับ <coughs> มาแล้วครับ พ่อพันธุ์ของ <coughs> อ่า พ่อศักดิ์ครับนะมาตัวเดียวครับเพราะว่าคนอื่นมาเหมือนแล้ว พ่อศักดิ์กลับหมดแล้วครับนี่จะเป็นคอกสายหนุนครับนะ เกือบบ่ทัน ถนนไปด้านนู่นครับสายหนุน นู่นครับ เฮ้ย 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 เข้ารุดดิครับ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้สายรุดครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ง้อไปเลย
ว่าพญาศักดิ์
โอ้ไปละ
เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย
ไอ้ ง้อไป
มาแล้วครับนะ ข้อแรกเนี่ยเป็นของน้องบูครับนะไม่น้อมครับนะ
งัวดอนควายดอนนี่เรื่องอะไร
ห้าพันหา
หาพันหาของไอบีก็ได้คือกัน
บ่ได้ ตัวนี้
ที่บีโพลงเฟซแสดงว่าตัวนี้
ตัวนี้ ควายทั้งหมดเสื้อหาตัว
ได้
ซึ่งควายบี
ได้ตัวเดียวติดตัวเดียวมันมา
ซึ่งมาไกลเกี่ยวฟ้า เหลือสองตัวมันตลอด มันจะออกหัวเราออกควาย
สีเหลืองนี่นะ
เออ
รอรุ่นอีกว่าที่
แม่นออกมาสามตัว
ฟังว่าราคามันดีกว่าควายดำธรรมดา
ดอนตัวหนึ่ง แน่น
ควายแต่งาม
เขาบอกเจ้าฟ้าก็เป็นควายไอ้เนี่ยเป็นควายเผือกที่ดังที่สุดในประเทศ
กับงัวนำบักดาราบักอีหยังโตละห้าสิบล้านควายโตเป็นโตดาราช่องเจ็ดนี่งัวโตละคนอีสานนี่ว่า
เดี๋ยวมาแล้วครับ ของไม่น้อมครับนะ
คือ ควายอยู่ไอ้ บึง บึงกาฬอำเภอไอ้ ควายอันนั้นสองปีก็คือไอ้ช่องเจ็ดไอ้ ช่องเจ็ดหรอกอะ ควายได้สองปีซื้อ ไอ้อิหยังโชคใช้ฟาร์มหรืออิหยังซื้อเลยห้าล้าน ควายเมีย เพราะพวกนี้เขาเชื่อหลงเกี่ยวไปเขาโอ้ยเขาเช็คว่าควายมันออกมาได้ผลดีเขา อันลงเฟซไปปุ๊บว่าได้ผลดีสูงลำดับคือ พวกควายเป็นไงมันแลนเข้ามาหาทันที แต่ว่าควายเตี้ยบอกงามมาได้
เขาอยากได้ควายสูง
มันได้ความสูงคือร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบขึ้นนี่นะ ร้อยห้าสิบขึ้นนี่ลงเฟซไปไปเดียว ฟาร์มใหญ่มันน่ะแลนเข้ามาหาทันที เพราะมันอาศัยความสูงความสูงแหละมันไปกระทบกับควายมันมันอีก ถ้ามันเตี้ยลงมามันมีแต่สูงขึ้นมา
เนี่ยครับนั่นก็ไม่ก้อม
ไอ้ตัว
ไม่ก้อม
ดีกว่าได้เพียงควายเถิกเนาะ
ควายเถอะ
นี่ก้อมครับนะครับของแม่ก้อมพอจลัดครับนี่
ควายงามพร้อมกันควายเถิกตัวนี้
เหมยอะเหมยเฮา
มันได้อะไรนี่
คันได้ตัวเมียก็สิใครอยู่เนาะ
เดี๋ยวด้วยแม่ดี
ได้เมียพันเลยแล้ว รอรอเบิ่งสองโซ่ข้างหน้า
อันนี้พ่อหมีมั้งครับนี่
มีสาวเดี๋ยวว่าไปของจัดของ
หมีมาสามครับ ไปไป
ต้นแม่
ไปเร็ว
อยากเป็นดอนถามว่า แม่บ่แม่มันเนี่ยดอนมาโตมันไหนอยากดอนดอนมาเต็ม
เฮ้ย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 ผิดทางแล้วเฮ้ย ขึ้น ขึ้น เฮ้ย
งัวไปตัวนี้มึงเออคือ
ไม่ใช่หมีเฮ้ย
โอ้งัวอีหมีบ่มันจำงัวกันไหนมันตุกกันเลย
เฮ้ย มาทำไม กลับมา กลับมา
โทรทัศน์โทรศัพท์แม่นหมด ติดตั้งจานดาวตกดาวเทียม
ไม่แล้วครับนะไปไป ของมามาไปพุ่นแล้วบ้านนี่ สิรัดให้ยังได้แล้ว มาบกครบหมูนะ เรื่องของไม่ก้อนมาแล้วครับนะ SanMinifarm ตามมาครับนะ นี่ ปีละลูกเลยนี่
นี่นะ
เออ
โอ้ดีเว้ย
ให้ลูกน้อยๆแดงๆกัน
แต่เปลี่ยนลูกมันพอดี
ปล่อยย่ำได้ออกลูกย่ำนั่นเสื่องย่ำนั่น ลูกท่านได้พอเดือนเสื่อง พักอยู่ SanMinifarm ครับนะ ตามมาเดี๋ยวผลิต เอา เอา ตามเข้าไปตามมาข้ามมากันนะ ปาดแห้งๆตามอีก ผลิตครับ
นั่นของเราเป็นโรคสกินที่ใกล้นะมูบรู้ออกมาได้ไหมก็ถูก
เออเขาเป็นอย่างดอกได้งามเป็นดอกสี่ลาย
แล้วโลกนี่ยังไงฟังบ่หาย
บ่หาย
เออ เห็นงัวนั่นก็เป็นอยู่แต่ใส่ ผมไม่ได้ไปซื้อเนื้องัวดิบไปกิน
บ่แล้ว นะครับใช่ครับนะ ควายมันน้ำก้นครับเอา เอาถ่ายเจ้าของมันนั่น มาทำไมเจ้าของหอดแล้ว ควายน้ำก้นครับไล่ๆครับเพิ่น ไปดอนทั้งงัวทั้งควายครับ ไปทางทงก็ได้ฟืนคือเก่าครับ ไปทางบาทามูลก็ได้ฟืนคือเก่า คนผู้เก่าครับนะ
คือมีอยู่ข้างเนี่ยอะไรไปไหน
คนผู้เก่า งัวไปแล้วครับงัวไปแล้วงัวไปแล้ว ติดงานครับติดเต้นนะครับเป็นยังไง ควายกับมีครับอยู่นี่ ไปไปไป น้องลืมครับซ้ายหนาซ้ายหลังลืมไปว่ารถเร็วครับนะตาไล่หน่อยนะครับขออภัย ไปไป ไปไป ไปดู เฮ้ยไป รอครบที่มันทำนะเฮ้ย เอาทำนี่ตะกอนครับนะงัวไปว่าใดครับนะ ติดเต็นครับต้องไล่พาเต็นไปอีกเดี๋ยว ไปจัดการดีๆกันครับนะรัดคนเดียว เดี๋ยวไปอยู่ครับควายไปก่อนแล้วครับเอา ยังได้ไป ให้ควายไปก่อนท่าน เอาควายอย่าภาพครับนำไปเลยครับ ควายอย่าภาพนำไปเลยเฮา ไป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  ไปเลย ไปไป ไปเลย ไป ไปเลย ฝากงานพอดีเดี๋ยวงานอ่ะ พอทำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรัดง่วงกันขอบคุณครับสวัสดีครับ